วิธีฟาร์ม Palsphere แบบ auto เราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงขุด Palsphere ให้เราได้ค่ะ น้องจะขุดให้เราทุกวันเลยนะ ก็คือเจ้าวิกซี่น้อยน่ารักตัวนี้นะคะ น้องจะขุด Palsphere ให้เราทุกวันเลยนะคะ สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลย จุดที่เราจะเจอน้องได้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้
Small settlement.
ให้เราไปหาน้องในช่วงกลางวันนะคะ หรือเป็นช่วงเช้าก็ได้ค่ะ เป็นมอนเวลน้อย เพราะงั้นไม่ต้องใช้มอนระดับสูงมาจับนะคะ เดี๋ยวน้องจะตุยซะก่อน เจอตัวแกแล้วจงมาเป็นทาสที่บ้านฉันเสียดีๆ แล้วเราก็จับน้องมาใช้งานที่บ้านได้เลย ไปที่ Palbox แล้วก็เอาน้องลงมาทำงาน เท่านี้เราก็จะมีฟาร์ม Palsphere แบบ auto แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ